นานนาน
นี่ครับคนนี้ เชียร์น้ำใส คนนี้ดีแม็ก คนนั้นพี่คนโตปันดาวนะนี้กินข้าวเราจะไปโรงเรียนกัน นี่ดีแม็กอยู่นี่ ดีแม็กหายแล้วนะหายหรือยังดีแม็ก ดีแม็กตัวตัวร้อนๆหายหรือยัง หายแล้วนะ ยังไม่ยอมหายยังเป็นหวัดอยู่ นี่น้ำใสป่วยไหมน้ำใส ป่วยหายหรือยัง ยัง อืมเดี๋ยวก็หายแล้ว เนาะกินข้าวเยอะๆกินน้ำเยอะๆเดี๋ยวก็หายแล้ว นี่พี่ดาว พี่ดาวกินข้าวพี่ดาวผอมไปนะเทียบกับหนูดีแล้วก็ป้าหัว แล้วก็มิโกะนะ นี่ วันนี้ใครจะส่งน้ำใสไปโรงเรียน ใครจะส่ง ดีแม็กไปโรงเรียน
พ่อไง
พ่อเหรอพ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อ เด
จะ <laughs> พ่อชื่อจะเหอแม่ล่ะแม่แม่ชื่ออะไร
ชื่อ
แม่ชื่ออะไรจำแม่จำชื่อแม่ไม่ได้ละ
แต่ก็ไม่ได้แม่ชื่อ
แม่อะไร
ดาริน
แม่อะไรนะ
แม่ชื่อดาริน
ดาริน <laughs> เออเดี๋ยวให้พ่อกับแม่ไปส่ง ที่โรงเรียนที่หมู่เก้า เชียร์เชียร์เรียนโรงเรียนใหญ่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวใครไปส่งเชียร์
ป้าป้า
ป้าป๋า
ป้า ป้าป้า
พ่อป้าเหรอ ใครใครไปส่ง เชียร์ใครไปส่งเชียร์
ป้า
แม่ป้าเหรอ
ป้าป้า
เชียร์เดินไปเองแล้วกัน <laughs>